อำเภอพระทองคำดำเนินกิจกรรมการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รายของนายจวนพิมพ์ทวดอายุ หกสิบหก ปี บ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลทับลัง อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา ตกเกณฑ์ สาม มิติ หนึ่ง มิติด้านสุขภาพ สอง มิติด้านความเป็นอยู่ สาม มิติด้านรายได้ นายจวนอาศัยอยู่กับภรรยาชื่อนางนครพิมพ์ทวด อายุ หกสิบสาม ปี สภาพปัญหาและความเป็นอยู่ นายจวนและภรรยามีลูกด้วยกันสองคน ชายหนึ่งคน และหญิงหนึ่งคน ลูกชายอายุ สามสิบสี่ ปี พิการติดเตียง เนื่องจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ปัจจุบันได้แยกทางกับภรรยา มีลูกด้วยกันสองคนอายุ สิบเจ็ด ปี และ สิบสาม ปี ซึ่งกำลังอยู่ในวัยเรียน ส่วนลูกสาวของนายจวนทำงานที่ต่างจังหวัด ทิ้งลูกสองคนอายุ สิบเจ็ด ปี และ สิบสาม ปี ให้นายจวนเป็นผู้ดูแล ทำให้นายจวนและภรรยาต้องมีภาระดูแลลูกชายซึ่งป่วยติดเตียงกับหลานอีกจำนวนสี่คน การบูรณาการความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ หนึ่ง คณะสงฆ์และพุทธสมาคมอำเภอพระทองคำมอบทุนการศึกษาและสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านจำนวน เก้าหมื่นแปดพัน บาท สอง สาธารณสุขอำเภอและอสม ติดตามเยี่ยมเยียนครัวเรือนเป็นประจำ ดูแลตรวจสุขภาพลูกชายซึ่งป่วยติดเตียง มอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ สาม สำนักงานเกษตรอำเภอพระทองคำมอบเมล็ดพันธุ์ผักปลูกเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน สี่ ภาคเอกชน บริษัททองอุไรพัฒนาจำกัด สนับสนุนเงินทุนและมอบไก่พันไข่พร้อมอาหารจำนวน สิบห้า ตัว ห้า พุทธสมาคมอำเภอพระทองคำมอบที่นอน พัดลม และเครื่องอุปโภคบริโภค หก อบต.ทับลังมอบถุงยังชีพและน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เจ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระทองคำมอบทุนการศึกษาจำนวน สามพัน บาท และมอบถุงยังชีพช่วยเหลือเบื้องต้น แปด สาธารณสุขอำเภอพระทองคำร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลทับลังได้ประสานการดำเนินงานออกบัตรคนพิการให้แก่นายอเนกพิมพ์ทวดซึ่งเป็นบุตรชายของนายจวนพิมพ์ทวดได้รับเงินช่วยเหลือ แปดร้อย บาทต่อเดือน เก้า ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนร่วมมือสร้างบ้านนายจวนพิมพ์ทวดจนเสร็จสมบูรณ์
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่อำเภอพระทองคำ ก็คือ ทุกภาคส่วน ได้มีการบูรณาการร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ปัจจัยอีกสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในพื้นที่อำเภอพระทองคำ ศจพอำเภอพระทองคำได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์โดยการนำของท่านพระครูอุดมเหมคุณ เจ้าคณะอำเภอพระทองคำที่ท่านได้กรุณามีเมตตาสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างบ้านผู้ยากไร้และผู้พิการในพื้นที่ ปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญสุดท้ายก็คือ ครัวเรือนเป้าหมาย จะต้องให้ความร่วมมือ กับศจพในการที่จะพัฒนาตัวเอง ในการที่จะพึ่งตนเอง ในการที่จะยืนด้วยลำแข้งของตนเอง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นไปด้วยความยั่งยืน โดยศจพอำเภอเป็นเพียงพี่เลี้ยงที่คอยให้คำแนะนำสนับสนุนเท่านั้น
เมื่อได้รับการบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนราชการ ทำให้คุณภาพชีวิตของครัวเรือนนายจวนพิมพ์ทวด มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีบ้านที่มั่นคงถาวร มีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือนมากกว่า สิบ ชนิด และมีการเลี้ยงปศุสัตว์ได้แก่ ปลาดุก ไก่ไข่ เป็ด นอกจากจะเอาไว้บริโภคในครัวเรือนแล้ว ยังสามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้แก่ครัวเรือนของนายจวนพิมพ์ทวดเป็นเงิน สามพัน บาทต่อเดือน
ขอขอบคุณมากมากค่ะ